สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Tei CH เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับน้องชายโอเควันนี้นะครับผมมีข้อสงสัยว่า 1 วันเนี่ยผมฟาร์มเพชรได้ทั้งหมดกี่ M นะครับแล้วก็รวมของต่างๆที่ได้ว่าเรา 1 วันเนี่ยฟาร์มคุ้มหรือเปล่าแบบไม่ปิดคอมไม่ทำอะไรเลยอะฟาร์มไม่อย่างเดียวฟาร์มด่านท้ายโลกที่2นะครับและเหมือนว่ามันจะมีโลก3นะครับในอัปเดตแต่ผมไม่รู้ว่าอัปเดตตอนไหนที่จะเข้ามาทุกคนก็รอลุ้นเลยนะผมว่าเกมนี้ยังไปต่อได้ก็เดี๋ยวเราเจอกันยาวๆครับสำหรับเพจซิมก็อยากจะไปเล่นเกมอื่นนะน้องๆสามารถเม้นได้นะว่าอยากให้พี่เต้ยเล่นเกมไหนไลฟ์เกมนี้อะไรเงี้ยบอกได้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเล่นไปอะไรให้ทุกคนด้วยดูนะครับโอเคจริงๆเนี่ยพี่อยากจะบอกว่าพี่ฟาร์มได้ทั้งหมดประมาณ 30M นะครับแต่ว่าพี่เอาไปใช้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยเหลือ 24M นะครับ 30M บวกลบแล้วก็ได้ของต่างๆที่ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนี่เลยครับผมของต่างๆที่พี่ให้ดูคือเอาเรียกได้ว่าคือมันคุ้มอะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็ปล่อยบอทปล่อยฟาร์มนะครับบางคนอาจจะแบบเล่นตลาดไงซื้อถูกขายแพงอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่นะครับก็คือฟาร์มอย่างเดียวหรือว่าบางคนก็สุ่มก็ได้นะแต่ว่าพี่ยืนฟาร์มแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูยืนฟาร์มแบบปล่อยซึมเลยแบบปล่อยคอมทิ้งไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้ฟาร์มเองนะผมจ้างร้าน Nemo Shop ฟาร์มนะครับผมสำหรับ Pet Simulator 99 นะครับปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกียร์นับเครดิต Tei CH รับประกันนะครับร้าน Nemo Shop รับฟาร์มรับ AFK นะทุกคนเนี่ยคือทุกคนแบบปล่อยวันนี้ผมไม่ว่างจ้างร้าน Nemo Shop ตื่นมาก็ได้เพชรเยอะๆแล้วได้ของในกระเป๋าอีกเยอะนะครับผมนี่พี่ฟาร์มอย่างเงี้ยพี่ปล่อยไว้อย่างเงี้ยทุกคนอย่างนี้เลยแล้วพอเวลาครบนะครับพี่ก็เข้าเกมมาเพชรก็เยอะเพชรก็ได้20กว่า M 30M นะครับแล้วก็ได้พวกของต่างๆนะครับแต่ว่าสมุดอะพี่ฟาร์มพี่ปล่อยไว้พี่ฟาร์มแล้วพี่ลืมเปลี่ยนนะพี่ใช้อันนี้ไว้ทุกคนแต่ว่าผมว่าสามารถแจ้งร้านได้นะว่าจะเอาเซตไหนอะไรเงี้ยจริงๆพี่ต้องใช้เซตหนึ่งนะในการฟาร์มเอาของนะครับโอเคจากเพชรพี่มีทั้งหมด 24M เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องทั้งหมดที่ผมได้ผมจะไม่เอาไปขายนะนี่อันนี้ทีเด็ด19 กล่องเนี่ย 14M ผมกดทั้งหมดเลย กดทั้งหมดเลยแล้วดูว่าจะได้อะไร เนี่ยครับอุ้ยได้สมุดอุ้ย IX ก็ได้อุ้ยได้ของดีหว่าเนี่ย 32M แล้วนะจาก 24 เพิ่มมา 8M นะครับก็ได้เป็นของอุ้ย3ดอกมันจะได้ของดีนะไอ้กล่องเนี้ยดีครับดีโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกกล่องนี้นะ77 กล่องนี่ผมจะไม่เปิดนะมันเยอะเกินผมจะลองเอาไปตั้งขายดูนะครับว่าจะได้กี่เพชรนะตอนนี้เรามีทั้งหมด 32M นะครับผมจะเอาของที่ขายได้เอาไปขายใน trade ให้หมดเลยนะครับในระดับ normal งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผมจะขายอะไรแล้วขายได้กี่เพชรนะทุกคนโอเคครับผมตั้งร้านตรงนี้เลยแล้วกันครับนี่เป็นมุมทำเลที่ค่อนข้างดีไปผมจะขาย charm stone นะครับอันละผมกด rate แล้วกันเนาะแบบกด rate นิดนึง 22K แล้วกันนะครับแต่ผมว่าไม่กดมันก็น่าจะขายออกป่ะ charm stone เนี่ยแล้วก็กล่องอันนี้ผมกด rate เลยแล้วกันนะจาก 30,400 กลายเป็น 30,000 เป๊ะ 30,000 ถ้วนโอเค ส่วนพวกกุญแจนะครับผมจะขายราคาแพงกว่าแล็บนิดนึงนะสมมติว่าอันเนี้ย21K ใช่ปะผมก็จะขาย 22K ครับแพงกว่าแล็บมา 1,000 เพราะว่าผมเคยลองแล้วมันมีคนซื้อนะครับส่วนอันนี้ก็ขาย 12K ครับนี่ไงตั้งขายแล้วมีคนมาซื้อแล้วทุกคนโอ้ยเอาว่ะเอาขายประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆอันนี้ก็อยากขายนะแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นี่มีคนซื้อเต็มเลยครับอันนี้ขายได้นี่หว่าผมขายละ 50,000 พอนี้ จะ 41M แล้วครับทุกคนขายเลยบอกว่าโอ้โหขายยังไวอ่ะนี่เขาซื้ออะไรอ่ะซื้อ key นะครับแล้วก็ mini chest นะครับดูดิซื้อเต็มเลย นี่ครับได้มา 42M แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมว่าถ้าผมใช้เซตเนี้ยฟาร์มอ่ะผมว่าผมน่าจะได้เยอะกว่านี้นะเอาจริงป่ะอันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ1วัน ถึงว่า 100M ผมว่าแม่งไม่ถึงว่ะเท่าไหร่อุ้ย47ผมขอ 70M ได้ป่ะ 70% อ่ะขายโทษแล้วกันเพราะว่าผมใช้สมุดผิดอ่ะผมคิดว่าถ้าผมใส่สมุดถูกอ่ะผมว่าน่าจะถึง 100M อ่ะทุกคนดูดิว่าจะถึงหรือเปล่า 100M เฮ้ยนายแต่งตัวเท่ยังเลยอ่ะเอาไปไหนแล้วซื้อแล้วก็ไปอย่างไวเลยอุ้ยอันนี้ 900,000 เลยเหรอผมเอาไปเปิดเล่นยับเลยอ่ะไอ้ไข่นะที่มันแจกอ่ะเหลือ3ชิ้นแล้วเหรอไวมากครับทุกคน ดูซิว่า3ชิ้นนี้นะครับจะขายออกตอนไหนทุกคนถ้าขายออกพี่ว่าพี่น่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ไม่รู้อะถึง 70M ไหมเดี๋ยวรอนะครับสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขายออกหมดหรือเปล่าทุกคนจาก 47M นะทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เหลือแค่74อันสำหรับ charm stone นะครับและเพชรเราก็เพิ่มมา 20M ก็บอกได้เลยนะครับวันหนึ่งผมหาได้เกือบ 70M ก็เป็นอะไรที่กลางๆแล้วกันนะครับไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับไปใช้บริการร้านนี้ว่าช็อปกันได้นะสำหรับปล่อยฟาร์มอย่างเงี้ย24ชั่วโมงเนี่ย50 บาทเองนะคือค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับแต่พี่พาทุกคนไปดูนะครับว่าทำยังไงอย่างแรกนะครับก็ให้เราเข้าเว็บมาที่ Nemo Shop นะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างมันจะมีคำว่าบริการ AFK เกมต่างๆนะครับกดเข้าไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็มีคำว่าบริการ AFK Pet Simulator 99 กดไปได้เลยนะครับก็จะมี3แบบนะทุกคน24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็48 ชั่วโมง96 ชั่วโมงนะครับราคาก็จะถูกขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนโอเคกดสั่งซื้อ1วันไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะจ้าง AFK แล้วก็ไปหาอะไรทำต่อแล้วนะครับน้องชายอนาคตผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีแบบปั๊มลงปั๊มแรงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะต้องรอดูนะทุกคนใส่ username Roblox แล้วก็รหัสผ่านไปนะครับให้เขาเข้ารหัสเราได้นะทุกคนแล้วก็แจ้ง AFK ว่าเราเนี่ยอยากจะฟาร์มเพชรด่านท้ายหรือว่าอยากจะให้ฟาร์มเพชรแบบเข้าห้อง VIP เฉยๆหรือว่าสุ่มไข่ฟาร์มก็ได้เหมือนกันแล้วก็แปะลิงก์ Facebook ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ชื่อ Discord เรานะครับเพราะว่าต้องเข้า Discord นะทุกคนนี่อย่าลืมนะครับอ่านตรงนี้ด้วยนะทุกคนจ้าง AFK ฟาร์ม map เนี่ยตรงเนี้ยห้ามเข้าแทรกในระหว่างที่ทำการฟาร์มนะครับในกรณีที่เข้ารหัสซ้อนเกิน1ครั้งนะฮะจะยกเลิกการฟาร์มทันทีบอกเลยว่าโอ้โหกฎนี้ดุมากนะทุกคนแต่ว่าแบบแต่เอาจริงผมเข้าใจนะครับเพราะว่าเวลาแบบมีคนมาเข้าซ้อนอย่างเงี้ยมันหงุดหงิดนะครับแบบว่าเราต้องเข้าใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถเช็คสถานะได้ที่ Discord นะทุกคน Discord Nemo Shop อย่าลืมนะครับผมเข้าไปได้เลยนะทุกคนแล้วถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีห้องต่างๆนะครับพูดคุยสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็อย่ากดเล่นนะครับสามารถกดตั๋วได้นะครับว่าเราจะสอบถามอะไรนะครับสถานะต่างๆดูได้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่บริการต่างๆตามนี้เลยนะครับ กดต่างๆมาอ่านกันด้วยนะทุกคนอย่าลืมเข้า Discord ด้วยนะใครจะจ้างฟาร์มนะครับพี่ก็เข้ามาแล้วได้เป็น VIP ด้วยได้ยศ VIP ด้วยนะครับโคตรเจ๋งเลยโอเคนะครับพอหลังจากที่เราใส่ข้อมูลหมดแล้วก็กดติ๊กถูกรับทราบให้หมดเลยนะครับนี่เป็นการแบบจ้างฟาร์มในเว็บนะครับมันก็จะแบบมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะหรือว่าสามารถทักมาทางเพจได้เลยนะครับมีแอดมินคอยตอบและให้บริการอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเว็บนะครับก็จะประมาณนี้ทุกคนก็สั่งซื้อไปได้เลยนะครับ50 บาทนะทุกคนโอเคก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการฟาร์ม1เพชรของพี่ได้มา 66M จริงๆผมว่าถึง 70M เฮ้ยมีคนซื้อว่ะ 67.9 เกือบ 70M นะครับแต่ผมว่าถ้าผมเนี่ยใช้เซตฟาร์มอันเนี้ยผมว่าถึง 80 70M ว่ะทุกคนเอาจริงๆถือว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวพี่ไปจ้างร้าน Nemo Shop สัก 3-4 วันแล้วมาลองดูแต่ผมอยากทำคอนเทนต์หนึ่งก็คือสุ่มไข่1วันนะครับผมจะได้ฮิวหรือเปล่า ผมจะสุ่มในห้องคูณร้อยอ่ะเพราะมันมีคนนึงรับหาห้องคูณร้อยอยู่นะครับพี่ก็ไปไม่เป็นหรอกแต่ว่ามันมีคนแบบพาไปอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูว่าสุ่มคูณร้อยเนี่ยสัก1วันเนี่ยมันจะได้ฮิวกี่ตัวนะครับหรือว่าไม่ได้เลยทุกคนโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชาย